สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคน มาพบมาพ้อกับ Anna Lifestyle in Norway อีกแล้วเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ค่ะ แอนนาก็สิมาเฮ็ดอันอาหารคริสต์มาสให้ลูกๆจ้ะ ก็สิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ว่าอันลูกชิ้นนอร์เวย์เขาเจ้าเฮ็ดจังไดนะคะ ลูกชิ้นก็สิทอดเด้อค่ะ บ่ต้มคือบ้านเฮานะคะ เขาก็สิเอาไว้ให้กินกับซอสนะคะ พี่น้องซอสเหนียว ซอสดำๆเหนียวๆ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Anna Lifestyle in Norway ในเด้อค่ะกะสิม่วนสิคึกคืนแหน่จักหน่อยค่ะมื้อนี้ฟังหมอลำคืนฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ไปเมืองกันเลยค่ะว่าแอนนาเฮ็ดจังไดเด้อค่ะเด้อ <laughs> ลูกชิ้นฝรั่ง ลูกชิ้นฝรั่ง สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนเด้อมาเมืองลูกชิ้นฝรั่งเนี่ยสิเฮ็ดอาหารคริสต์มาสให้ลูกๆ เอาเข้าช่องฟรีซไว้แล้วก็คนให้มันเข้ากัน นวดให้มันเนียนๆนะจ๊ะ เข้าตู้เย็นเอาออกมาแล้วก็มานวด นวดแล้วก็จั่งสิทอด อาหารคริสต์มาสเนาะพี่น้อง ทอดไว้แล้วเข้าช่องฟรีซไว้แล้วก็มื้องานก็จั่งเอาออกมาค่ะ เพราะว่ามันหลายอย่าง ถ้าเฮ็ดมื้อเดียวมันบ่ทัน ก็ต้องทำใส่ตู้ไว้นะคะ ตามนี้ค่ะ 5 กิโล เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งตอนทอดเด้อจ้ะ มาเบิ่งตอนทอด แต่ว่าทอดบ่ได้ใส่น้ำมันเด้อค่ะ ใส่อัน ใส่บัตเตอร์ เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ เพราะว่าลูกสาวเพิ่นนั่นกินบัตเตอร์บ่ได้นะ เพิ่นแพ้บัตเตอร์ เราก็ต้องใส่อย่างอื่น อันนี้ค่ะ เหมือนน้ำมันมะพร้าวนะคะ สำหรับเฮ็ดเค้ก เป็นสเปเชียลนิดนึงเด้อจ้ะ แบบนี้ค่ะ ข้างในมันสิเป็นแบบนี้ค่ะ สีขาว ใส่อันทอด เพราะว่าเพิ่นบ่กินนั่นบัตเตอร์จ้ะ แล้วก็เพิ่นแพ้เนาะ อันนี้ก็ตั้งน้ำมัน กล้องไปสิไปจุ่มลูกชิ้นนะจ๊ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันเฮือนมันน้อยเนาะ มันก็ยากแหน่จักหน่อย นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวจะมาเบิ่งกัน น้ำสำหรับจุ่มช้อนจ้ะ เพื่อสิบ่ให้หมูเฮามันติดกับช้อนนะจ๊ะ เป็นน้ำเย็นเด้อจ้ะ เขาเจ้าเฮ็ดบ่คือเฮาเด้พี่น้องเอ้ย แอนนาแซมเปิลก่อนเด้อ รอบแรกก่อนเด้อจ้ะ รอบแรก มันสิออกมาลักษณะใด อันใส่ใหญ่โพด ทอดไฟอ่อนๆเด้อจ้ะพี่น้องบ่ได้ทอดไฟแห้งเด้อค่ะเด้อ อัน sample ไปก่อนจะสี่อัน คนโตเตี้ยเนาะพี่น้อง อันบ่ถึง เตามันสูงค่ะนะบ่ถึงค่ะนะได้เย่งเอาค่ะพี่น้อง <laughs> แต่อยากหัว ชีวิตแม่บ้านนอร์เวย์ก็จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตแม่บ้านนอร์เวย์คิดอะไรมากเนาะพี่น้องเฮ็ดให้เขากิน คนกินมีความสุขเฮาก็มีความสุข ไม่ต้องคิดอะไรมาก นี่ค่ะกำลังเหลืองค่ะพี่น้องกำลังเหลืองกำลังเหลืองแล้วจ้ะเดี๋ยวเฮาจังมาเบิ่งตอนนั้นแอนนาทอดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะครัวแอนนาก็บ่ทันได้เฮ็ดแล้วค่ะอย่างที่ว่าหั่นล่ะค่ะพี่น้อง อันช่วงนี้ก็พักคลิปอันนั้นไปก่อนเด้อจ้ะเด้อพักคลิปอัน renovate บ้านไปก่อนค่ะก็สิเป็นเทศกาลตามเทศกาลไปก่อนเนาะช่วง holiday เฮาก็หยุดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะจ้ะพี่น้องแอนนาก็เลยต้องเตรียมอาหารนั้นไว้ให้ลูกๆช่วงปีใหม่ลูกๆหลานๆค่ะพี่น้องค่ะ เออกะสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหั่นล่ะค่ะว่านอร์เวย์เป็นจั่งใดเนาะเบื้องหลังเฮาก็มีหมอลำซิ่งนะคะพี่น้องขึ้นฮอดบ้านบ่เป็นหยังดอกอยากเมือบ้านแฮงๆเดี๋ยวเฮาจังมาเบิ่งกันจ้ะพี่น้องจ๋าจังมาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ ค่ะเหลืองกำลังได้ที่ค่ะพี่น้องเหลืองกำลังได้ที่ ใกล้แล้วจ้ะใกล้แล้วจ้ะทอดไฟอ่อนนะคะ ทอดไฟอ่อนค่ะ ถ้าทอดไฟแห้งน้ำมันเฮามันสิไหม้นะจ๊ะมันสิเป็นดำๆค่ะพี่น้องแล้วก็อันมันสิเป็นตะกอนดำๆแล้วมันสิติดอยู่กับลูกชิ้นซึ่งลูกชิ้นเฮามันสิบ่งามนะคะพี่น้องมันก็สิบ่น่ากินเนาะถ้าเฮาทอดไฟอ่อนใจเย็นๆนะคะอาหารเฮาก็สิออกมาหน้าตาดูดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ตามนี้เลยจ้า บ่ได้ใส่มือปั่นคือบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเฮาใส่มือปั่นแล้วเนาะ อันนี้บ่ปั่นค่ะ รูปลักษณ์ก็สิบ่ค่อยงามปานใดเด้อจ้ะพี่น้อง เฮา เฮ็ดในแบบที่เฮาถนัดเนาะ ตามนี้แหละจ้ะ Kjøttkake นอร์เวย์เพิ่นว่า Kjøttkake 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 ในรูปมันก็สิปั้นงามๆแหน่แต่ว่าอันน่าปั้นบ่งามจ้ะพี่น้อง <laughs> บันบ่อยากใส่มือนะคะพี่น้องก็สิตามนี่ล่ะก็สิได้ออกมาลักษณะนี้เลยจ้ะ มันเหนียวบ่อยากปั้นค่ะบ่อยากใส่มือ ฟังลำไปนำพี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้าน มาบ้านบ่ได้ ปานสิเฮ็ดอันบุญบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ปานสิเฮ็ดบุญบ้านก็ยังว่าอยู่ สไตล์นี่ล่ะ สไตล์บ้านๆนี่ล่ะ Anna Lifestyle กับสไตล์บ้านๆค่ะพี่น้องเอ้ย สิเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องระหว่างเฮ็ดอาหารก็ได้ สมัยตะกี้เนาะอยู่เมืองไทยอยู่อั่นสิงคโปร์เนาะ เข้าร้านอย่างเดียวค่ะเฮ็ดอาหารนี่เฮ็ดบ่ได้เป็นเลยเด้อค่ะเด้อ ก็เป็นอยู่ก็บ่แม่นว่าบ่เป็นแต่ว่าความสะดวกสบายของเราคือเข้าร้านซื้อเอาหั้นนะคะ บ่ต้องเฮ็ดยากหั้นนะคะพี่น้อง เหลืองงามเนาะ ต้องเฮ็ดยากค่ะ แต่เฮามาอยู่นอร์เวย์เด้พี่น้องเอ้ยอันสังคมมันเปลี่ยนไปเด้ การใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไปเด้บ่แม่นสังคมสังคมก็แม่นอยู่ดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าหยัง คล้ายๆว่า เขาเจ้าตัวไผตัวมันนั่นน่ะค่ะพี่น้องต่างคนต่างอยู่หั้นน่ะค่ะพี่น้องสิทธิประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างเท่าเทียมกันหมดเป็นประชากรของคนนอร์เวย์นะคะบ่แม่นว่าเจ้ามีเงินหลายเจ้าสิได้สิทธิอำนาจมากกว่าจั่งซี้บ่แม่นเดะค่ะพี่น้องอันการอาศัยอยู่ในนอร์เวย์ เจ้าสิเป็นไผมาแต่ไสก็ตามคันเป็นประชากรที่อาศัยอยู่ในนอร์เวย์ สิเฮ็ดหยังก็ตามรอคิวค่ะ เข้าขั้นตามลำดับ บ่ได้มีว่าอั่น เจ้าอั่น รวยเจ้ามีเงินหลาย ให้เจ้าก่อน เจ้าเป็นเจ้าเป็นนายใหญ่นายโต ให้เจ้าก่อน บ่ต้องรอคิวอีหยังจั่งซี้นะ อัน เว้าสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะทุกอย่างรอคิวหมดจ้า อะไรก็ตามนะคะ พี่น้อง อะไรก็ตามรอคิวหมด บ่ว่าสิเป็นโรงพยาบาล อันที่เกี่ยวกับอันติดต่อราชการอหย่างจั่งซี้ค่ะรอคิวหมดจ้าพี่น้อง เจ้าสิเส้นใหญ่มาทางใดก็ตาม เจ้าสิเป็นระดับนายพันนายโพพลโทหรือว่าระดับใดก็ตาม รอคิวจ้า เว้าพื้นมาอยู่นี่เนาะ อาหารการกินคือกันค่ะพี่น้อง ต้องเฮ็ดเองค่ะ เพราะว่าอย่างร้านอาหารไม่ได้เปิดตลอดเวลา แล้วก็บ่มีร้านอาหารให้พวกเจ้าไปนั่งซิวนั่งกินนะคะ ข้าวยากหมากแพงเว้าง่ายๆอยู่นี่นะคะ ทุกอย่างอันต้องเฮ็ดเป็นนะคะ พี่น้องค่ะคันเฮ็ดบ่เป็นเฮาสิซื้อกินอย่างเดียวมันบ่ทนค่ะ พี่น้องมันแพงแพงแฮงอีหลีอยู่นี่นะ อันซื้อของแต่ละเทื่อนี่พันสองพันเงิน2,000อันซื้อช้อปปิ้งซื้อข้าวซื้อของหน่อยๆถุงหน่อยๆนะคะ พี่น้อง ตีเป็นเงินบ้านเฮาก็2-3,000นะคะหน่อยๆนะคะ พี่น้องถุงหิ้วหน่อยๆนะ2-3,000จังซี่พันกว่าเอาอย่างเจ้าบ่ได้ซื้อหยังเลยก็พันกว่าคันเจ้าได้เข้าร้านนั้นค้าเนาะคือของมันแพงอันเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะหาเพื่ออันพี่น้องเพิ่นนั่นทางเมืองไทยเพิ่นก็บ่ฮู้นะเฮาก็เว้าสู่เพิ่นฟังผู้ใดที่เพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นก็สิฮู้อยู่แล้วล่ะค่ะ ชีวิตการเป็นอยู่ต่างเมืองนอกมันบ่แม่นง่ายนะคะมันบ่แม่นง่าย มันบ่แม่นง่าย ผู้ใดก็โอ้ยได้ผัวฝรั่งอันมาบ้านอัน ต้องเลี้ยงต้องมีเงินหลายต้องจั่งซั้นจั่งซี้อะนะคะ มันบ่แม่นแบบนั้นค่ะ พี่น้องมันบ่แม่นแบบนั้นค่ะ มันบ่แม่นแบบนั้นให้เข้าใจใหม่เนาะค่ะพี่น้องใจเฮาใจตูใจเพิ่นใจตูนะต้องเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะเงินเพิ่นก็คือเงินเพิ่นเงินเฮาก็คือเงินเฮาอะนะคะเฮาต้องเข้าใจผู้เพิ่นซื้อให้กินได้ก็คือแสดงว่าเพิ่นใจดี เพิ่นมีน้ำใจเนาะเพิ่นบ่ซื้อให้กินก็อย่าไปว่าเพิ่นนะคะเฮาสิไปว่าเพิ่นขี้ถี่ขี้นกจั่งซั้นจั่งซี้บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยอันนี้เนาะแอนนาก็มาเว้าสู่ฟังนะคะมาอยู่นอร์เวย์อาหารเฮ็ดกินเองเค้กก็ยังเฮ็ดกินเองค่ะพี่น้องอันบ่เคยเฮ็ดเค้กจักเทื่อเด้ออยู่เมืองไทย ก็ต้องได้ทำเค้กกินเองค่ะ อันบาดนี้อันมันเป็นอันวิถีชีวิตทางบ้านเขาเจ้าเนาะก็ต้องเข้าใจอาหารที่อร่อยที่สุดคืออาหารที่เรา cook เองที่บ้านค่ะ พี่น้อง ถามว่าเฮาไปกินร้านอาหารแซ่บบ่มันก็บ่ได้แซ่บเลื่อนที่เฮาเฮ็ดดอกอันเว้าซื่อๆเว้าอีหลีอันนี้นะเฮาอยากกินแบบใดเฮาก็เฮ็ดกินเองหั้นนะเออ เฮาอยากกินแซ่บแบบใดส่ำใดเฮาก็เฮ็ดกินเองเบิดอิหยังก็ตามอยู่นี่นะ อาหารที่ทำกินเองเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดมีประโยชน์ที่สุด ค่ะพี่น้องเอ้ย แอนนามาอยู่นี่เกือบ2 ปีก็ได้ได้เรียนรู้หลายหลายอิหยังก็ได้ชีวิต วัฒนธรรม การเป็นอยู่พี่น้องเอ้ย ทุกอย่างมันก็ต้องมีการปรับตัวหมดนั่นล่ะพี่น้องอยู่ไสก็ตามถ้าเฮาบ่ปรับตัวบ่เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆมันก็บ่มีทางสิก้าวหน้าเนาะค่ะเนาะ ก็มาเว้าสู่ฟังค่ะ มาเว้าสู่อั่นพี่น้อง ทางบ้านทางเมืองไทยเพิ่นฟังเนาะ เพราะว่าอั่น บางเทื่อเขาเจ้าก็บ่รู้นะ เราก็ต้องเว้าแชร์เพราะว่าช่องที่แอนนาเฮ็ดนี่คือเป็นช่องไลฟ์สไตล์เนาะค่ะเป็นวิถีชีวิตที่แอนนาใช้อยู่ในนอร์เวย์นะคะพี่น้อง มันก็ต้องมัน ถ่ายทอดออกไปในเรื่องการใช้ชีวิตการเป็นอยู่นะคะพี่น้อง สิบ่ให้เว้าเลยก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่าแอนนาเฮ็ดเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองที่อยู่ในนอร์เวย์เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ต้องเข้าใจ มันบ่ได้แม่นว่าเฮามาถ่ายไอ้โอ้ยจะเบียนย้านเขาบ่ฮู้เนาะอันถ่ายชีวิตว่าเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มันเป็นแค่ส่วนหน่อยเสี้ยววินาทีเองค่ะที่เอาไปลงอัน YouTube ความจริงนะโอ้ยมันมีเยอะกว่านั้นค่ะการใช้ชีวิตอยู่นี่นะคะพี่น้องแต่ว่า เฮาก็ถ่ายออกไปอันบางช่วงบางตอนให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นได้รับชมเนาะค่ะเนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ เว้า ให้ฟังซื่อๆนี่ล่ะค่ะพี่น้องเพื่อเพิ่นบ่ฮู้บางคนน่ะโอ้ยชีวิตสวยหรูอยากมาอยู่เด้เมืองนอกจังซั่นจังซี่นะคะพี่น้องโอ้ยฝรั่งดีเฮาเจอดีก็ดีไปนะคะถ้าเฮาเจอผู้บ่ดีก็ แซ่หมดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะอย่างที่เคยได้ยินมาประสบการณ์เนาะหมู่คนไทยเพิ่นเว้าสู่ฟังหั้นนะคะ อันผัวให้แซ่ฮอดค่าบ้านหมดเด้อพี่น้องบ่ได้แม่นธรรมดาเด้อก่อนสิมาเมืองนอกต้องตกลงปลงใจกับเขาคักๆเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องอิหยังก็ตาม มีแม่ต้องดูแลจั่งซั้นจั่งซี้มีลูกต้องดูแลจั่งซั้นจั่งซี้ต้องคุยให้รู้เรื่องให้เข้าใจเด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันมีปัญหาทั้งนั้นแล้วก็เฮ็ดให้ชีวิตคู่เฮาไปบ่รอดเด้คันเฮามีปัญหาเฮาบ่คุยกันแต่ทีแรกเนาะ อันนี้ก็เว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเอ้ยมันผู้ใดสิเห็นมีผัวฝรั่งก็ได้คุยกันเลยฉันมีแม่ต้องดูแลฉันต้องส่งให้แม่ฉันเดือนละเท่านี้เท่านี้นะคะพี่น้องเฮาก็ต้องเว้าฉันมีลูกที่ต้องดูแล เธอ ดูแลฉันได้บ่ฉันกับลูกลูกฉันต้องกินต้องใช้เขาบ่ทันละใหญ่หยังก็ว่าจั่งซี้ไปนะคะแต่ฝรั่งเนาะ ลูกเขาเจ้า อัน 18 ปีเขาเจ้าให้ออกไปหาเฮ็ดงานเองเด้พี่น้อง เผลอๆไปอยู่เองใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกเองนะคะบ่ได้อยู่กับครอบครัวค่ะบ่แม่นว่าสิมาเลี้ยงกระเตงกระเตงอยู่จนนั่นเฒ่ากับบ่อนทำมาหากินให้พ่อแม่เลี้ยงนั่นอยู่นี่เขาเจ้าบ่เป็นเด้อค่ะเด้อพี่น้อง คนอยู่นี่นะส่วนมากเขาสิเลี้ยงเจ้าของค่ะ เลี้ยงเจ้าของ ถ้าพ่อแม่อยากให้เขาจังสิเอาให้จังซี่นะคะพี่น้อง เงินเงินข้ามกำแก้วค่ะ การพูดเรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเกลียดสำหรับพวกฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อถ้าเขาอยากให้เขาสิให้เองค่ะ เออ แต่บางคนเพิ่นกะผัวดีกะถามเรื่องเงินเรื่องคำกะบ่มีปัญหา แต่ว่าแอนนาก็บ่เคยถามมันนะคะนำสามีกะเนาะอันนี้กะบอกให้ฟังนะคะพี่น้องเออให้ฮู้ไว้ว่าวัฒนธรรมเขาเจ้าน่ะเป็นแนวนี้เฮาอย่าไปเว้าเรื่องเงินเรื่องคำว่าจังซั่นจังซี่นะเขาอยากให้เขาสิให้เฮาเองนะคะพี่น้องเพราะว่าหยังมันเป็นเรื่องที่บ่ดีเด้เฮาไปถามเรื่องเงินเรื่องคำนะเขาอยากให้เฮาฮู้เงินคือกันคันเขาอยากให้เฮาฮู้เขาสิบอกเฮาเอง อันนี้ก็เป็นบางคนเด้อค่ะพี่น้องบ่เป็นทุกคนเด้เว้าสู่ฟังเด้อค่ะเด้ออย่างที่บอกล่ะค่ะแม่นผู้ใดสิแต่งงานมาอยู่เมืองนอกกับฝรั่งก็ให้คุยจับเจือเรื่องเงินเรื่องคำเรื่องนั่นเรื่องนี้เออฉันมีแม่ต้องดูแลฉันมีลูกต้องดูแลลูกอายุเท่าใดจังใดจังใดจังซี่หั้นนะเออเขาจังสิได้อั่นบ่มีปัญหานำเฮาที่หลังนะคะพี่น้องถ้าส่วนมากคันเฮาได้เว้ากับเขาแล้วว่าเฮาต้องดูแลแม่เฮาเดือนละเท่านั้นเท่านี้นะแต่งงานมาอยู่นำเขานะเขาบ่ค่อยผิดสัญญาปานใดดอกพวกฝรั่งนะเขาสิบ่ค่อยผิดสัญญาปานใดเขาว่าเขาสิให้เฮาคือเขาก็สิให้เฮานั่นน่ะค่ะถ้ามีเขาก็สิบอกว่าเขามีเท่านั้นเท่านี้ถ้าเขาบ่มีเขาก็สิบ่ได้ให้เฮานะคะพี่น้องเป็นเรื่องปกติอันนี้เฮาก็ต้องเข้าใจมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟเรื่องเงินเรื่องคำนี่เป็นปัญหาให้หลายๆคู่เลิกลากันมาแล้วก็เยอะแยะถมเทค่ะพี่น้อง อันมีอันใดเว้าสู่ฟังได้ก็สิเว้าค่ะช่วงนี้อันเรื่องอันคลิปเฮ็ดบ้านก็สิบ่ค่อยได้เฮ็ดเพราะว่าหยังมันเทศกาลเนาะค่ะเนาะเทศกาลอันคริสต์มาสทางนี้เขาเจ้าก็จัดใหญ่แน่นะคะพี่น้องเฮาก็หยุดบ่ได้เฮ็ดงานค่ะช่วงนี้ก็บ่มีคลิปบ้านอันรีโนเวทบ้านมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะมีคลิปหยังแอนนาก็สิลงให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะพี่น้องเด้ออย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปากันไปไสเด้อค่ะเด้อ <laughs> ย่างซ่าๆก็ย่างอยู่ค่ะบ่ค่อยบ่เซาย่างได้อค่ะเด้อ อัน มันมาไกลละค่ะมันเซาเดินบ่ได้ หมายถึงการทำมัน บ้านเด้อค่ะเด้อกับพี่ยู หมู่เพิ่นไปถึงเส้นไซหลายคนแล้วก็แอนนาก็ยังคือเก่าอยู่นี่ล่ะค่ะใกล้ละล่ะพี่น้องเอ้ยอย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปากันไปทางใด พยายามลงคลิปยาวๆก็ย้อนหยังก็ทำเวลาเนาะค่ะพี่น้องให้เข้าใจผู้เพิ่นเฮ็ด YouTube น่ะเพิ่นสิเข้าใจดอกเป็นหยังแอนนาคือลงคลิปยาวๆจังซี่หั้นน่ะค่ะก็บ่มีโอกาสมาไลฟ์ สดยาวๆคืออั่น ผู้เพิ่นเฮ็ดหลายๆคนเนาะแอนนาบ่มีเวลาปานนั้นนะคะพี่น้อง ก็ อธิบายให้ฟังตามนี้ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้มาเฮ็ดอันสิ้น นอร์เวย์ให้เบิ่ง แล้วก็มีโอกาสได้เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้เบิ่งบ่น้อยก็หลายเพื่อมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆทุก ผู้ทุกคนเนาะที่เพิ่นยังทันละมีประสบการณ์เรื่องนี้นะคะ ส่วนมากอันคนที่เพิ่นมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเพิ่นก็สิมีประสบการณ์เรื่องแบบนี้ มากันหมดแล้วล่ะส่วนมากเนาะ ส่วนมากกันคนที่เพิ่นบ่มีประสบการณ์อายุยังน้อยอยู่เนาะฟังไว้ปฏิบัติ หรืออั่นทำตามกะ บ่แม่นเรื่องเลวร้ายอีหยังเนาะค่ะพี่น้อง อันใดเฮาเว้าสู่กันฟังได้เฮาก็เว้านะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวจังมาเบิ่งตอนแอนนาทอดแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องเพราะว่าหยังมันสิคลิปยาวโพดจ้ะแอนนาก็สิทอดให้มันแล้วก่อนจะสิมาถ่ายให้เบิ่งค่ะ เพื่อนๆพี่ๆเพิ่นนั่น ก็เห็นแล้วล่ะว่ามันเป็นลักษณะจังใดลูกชิ้นก็ได้ลูกชิ้นนอร์เวย์นี่ล่ะค่ะทอดไปให้กิน ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องโอ๊ย ขากล่องอันส้นค่ะ นี่ค่ะตามนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า